ฮัลโหลครับมีใครรอดูคลิปของผมอยู่หรือเปล่า ไม่ต้องตอบนะครับผมไม่ได้ยินสำหรับใครที่กำลังตักข้าวเข้าปากเนี่ยหยุดก่อนนะกดไลค์ให้ผมก่อนเพราะว่าคลิปนี้ผมทำนานมากเลยนะครับโคตรปวดหลังอะเอาเป็นว่ากดไลค์นะครับเดี๋ยวผมให้หนมหนมนะหนมนะหนมนะเออเออเออซาซาว่าเดี๋ยว มาครับอ้วนอันนี้แฟชั่นเหรอวะ <laughs> เจอรั่ว <laughs> เงินในบัญชีโคตรน้อยเลยอ่ะ คือรถคันนี้มันดีนะเว้ยแต่มันติดตรงที่ว่ามันค่อนข้างเสียงดังนะครับเสียงมันแบบมันแสบหูอ่ะโอ้โหซ่อมรถก็เจ็ดร้อยนะ <laughs> ไม่ใช่หมูหมูนะเนี่ยเฮ้ยเงินนะนี่อันที่จริงเนี่ยเสื้อผ้าก็อยากเปลี่ยนนะแต่ <laughs> มันติดตรงเงินนี่แหละนะเปลี่ยนเสื้อผ้าครั้งหนึ่งเนี่ยเสียเป็นพันน่ะขอแวะเติมน้ำมันก่อน มาดูกันว่าค่าน้ำมันผมจะโดนไปเท่าไหร่นะครับสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยโอ้โหห้าร้อยเดี๋ยวขอแวะปลาก่อนมาครับผมขายปลากัน ขายไปเลยอุ้ยห้าพันเลยเหรอ อุ้ยเยอะมาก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  อุ้ยแบบนี้สิต่อลมหายใจผมได้นิดนึง <laughs> กล่อง lucky block นี่มันยังได้ของแบบเดิมอยู่ปะเหมือนจะไม่ได้แบบเดิมเหมือนจะได้เป็นเศษเพชรนะครับพอดีผมเห็นในหนังสือพิมพ์นะครับเขาบอกว่าอ่าเวลาตอนกลางคืนเนี่ยให้เราไปตกปลาตรงที่อ่าอ่าอะไรนะทะเลทรายอ่ามันจะมีโอกาสได้ปลาค่อนข้างที่จะดีและผมก็ได้กด อี เอส ซี ขึ้นมาแล้วถ้าสังเกตหน้าจอของผมตอนนี้นะคือมันจะมีเวลาบอกนะครับว่าเวลาตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้ว <laughs> กี่โมงกี่ยาม ผมตกตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะเป็นไงเดี๋ยวลองดูกันผมได้ยินตกปลาอยู่ตรงนี้โคตรนานเลยนะซึ่งปลาเนี่ยมันก็ได้ไม่ค่อยดีนะครับผมเลยเลือกที่จะไปที่อื่น และจุดใหม่ที่ผมเลือกเนี่ยเหมือนจะดีครับแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือเสียงน้ำเนี่ยค่อนข้างดังนะหนวกหูครับเอาง่ายๆ แต่การตกปลาเนี่ยก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปนะครับผมก็มีพลาดบ้างได้บ้าง แต่ส่วนมากเนี่ยจะได้ครับและต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนที่เลยนะครับยืนจุดนี้จุดเดียวนะยันเช้าเลยทำไมตอนกลางวันมันรู้สึกว่ามันได้ปลาแบบไม่ค่อยดีวะหรือว่าผมคิดเองวะมันได้ขยะแล้วก็ปลาทองอย่างเดียวเลยอะคือแบบปลาแบบแรๆไม่ออกเลย หมายถึงตัวละ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกเหมือนกันดีว่า อ๋อโอเค มาตกปลาเหรอตอนแรกก็กะว่าจะไปแล้วแหละครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะสักนิดสักหน่อยละกันนะครับ เฮ้ยวิวดีอะ ฮะผมว่าเรา มากับผัวก็ไม่บอกเธอก็อยู่กับป่ากับเขานั่นแหละเราไปทะเลละ ถึงจะมีแต่ทะเลกับภูเขาแต่ถ้าเธอรักมัน อ๋อผมลืมบอกทุกคนเลยนะครับว่าผมเนี่ยได้ปลาอะไรบ้างนะก็ตามนี้เลยนะครับ และในระหว่างที่ผมยืนตกปลาอยู่ก็มีใครไม่รู้ครับสองคนวิ่งลงมาหาผมต้องบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยผมตกใจมากเลยครับเพราะว่าในมือเนี่ยเขาถือมีดลงมาด้วยนะเฮ้ยใครวะ ใครอะครับ เอา
ใช่ผมมาหาจุดโฟ
ใครอะ
จุดขายยาให้จุดเก็บยาพี่
อ๋อ ผมผมไม่รู้ครับผมไม่รู้สรุปเนี่ยเขามาหาจุดที่ขายยานะพูดคำนี้ไปไม่รู้ว่า YouTube จะแบนหรือเปล่านะครับอย่าแบนผมเลยนะครับพี่ ผมมีลูกเมียที่จะต้องดูแลมามาหาอะไรนะครับ
จุดขายยาเก็บยา
มาดีมาดีนะอย่าตกใจ
อ๋อโอเคครับโอเค
ตกใจ
ตกใจดิถือมีดมา <laughs> นึกว่าโจรผมซูมมือถือดูเลยนี่ตกปลาต่อละ <laughs> ตกใจ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาดีถือมีดมาด้วยวะ <laughs> ผมก็ตกใจอ๋อลวนเลยนี่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสตรงสตินี่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย สติเนี่ยไม่อยู่แล้วนะตะกี้เฮ้ยผมกลัวจริงนะผมไม่ได้แบบอันนี้นะคือผมกลัวกลัวเลยอ่ะ เฮ้ยแต่เอาตรงๆนะคือรถมันค่อนข้างบางนะคือผมชนนิดชนหน่อยแล้วมันจะพังแล้วอ่ะคือแบบงอแงแล้วอ่ะโหหลังรถมีเหล็กด้วยวะ เดี๋ยวคนเหล็กหลังรถเอาไว้นี่ ตู้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอารถคันนี้ไปไปฟาร์มนะเดี๋ยวเคลียร์ของหลังรถกันและต้องบอกอย่างนี้ครับว่าช็อตนี้เนี่ยผมไปปลดล็อกรถเฉยเลยนะทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ควรที่จะล็อกพอยัดเหล็กเข้าตู้เสร็จผมได้วิ่งกลับมาหารถแต่ตอนนี้รถเนี่ยไม่อยู่แล้วคือตอนนั้นคิดแล้วครับตัวเองเนี่ยโดนเล่นแน่เลยแต่ก่อนที่ผมจะเอาเหล็กไปเก็บเนี่ยเหมือนจะมีชายคนนึงนะครับไอคนนี้เลยครับนี่นี่ไอคนนี้เลยหัวขาวถือปืนเอาไม่ขับรถกูไปไอ้เหี้ยยังมึนอ่ะแล้วแต่เลยว่าเชียร์ถ้าจะแกล้งกันนะ ไอ้รถผมครับพี่
ฮัลโหลครับ ขึ้นมาหน่อยครับขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาครับนี่
ไอพี่ขโมยรถผมมาเนี่ยผมแจ้งความเลย
เดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะรอก่อน นะ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาคุยกับผมหรือเปล่านะครับที่บอกว่าให้รออยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามผมมานานเนี่ยจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยอยู่นิ่งๆไม่ได้นะต้องหาอะไรทำผมได้ขับรถมาตกปลานะครับแต่แถวที่พาวรถนั่นแหละแต่เวียงเบ็ดไปได้แป๊บเดียวครับปลาเนี่ยยังไม่ทันได้กินเบ็ดด้วยซ้ำนะทันใดนั้นมีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาครับว่าเข้าสู่เวลาร้อนตับแตกณตอนนั้นก็โลกแล้วครับเพราะว่าผมไม่มีไอติมเนี่ยในตัวเลยนะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมรอเขาเนี่ยผมน่าจะตุยนะผมเลยไม่รอช้านะครับขับรถมาซื้อไอติมผมไม่ได้ซื้อกับคนขายนะผมซื้อที่ร้านค้าเลยราคาค่อนข้างแพงนะครับกูไม่รอแล้ว กูไม่รอเลยพอกินไอติมเสร็จเนี่ยก็ดีดๆครับเลยมาลงเหมืองแต่มาถึงที่เหมืองแรกเนี่ยยังไม่ทันได้ขุดเลยครับเหมือนตัวผมเนี่ยมันจะขาดน้ำนะต้องไปกินน้ำส้มก่อน คือตอนนี้น้องแพนด้าเนี่ยมันหมดหลอดแล้วนะครับ ทำนะใจเย็น น้องแพนด้าหมดหลอดแล้ว อ๋อ <laughs> คือตอนที่ผมเปิดหลังรถอ่ะ แล้วพอ พอผมดึงของออกมา อ๋อ โอเค ผมเริ่มจาก คือตอนที่ผมโดนไอ้คนนั้นขโมยรถอ่ะ ผมไปปลดล็อกรถให้เขาเหรอ อ๋อ โอเค unlock กับ อืม โอโอเค เออเออนั่นแหละ เออ โทษโทษเข้าใจผิด เดี๋ยวผมขายไอ้พวกสาหร่าย แล้วก็ปลาทอง อันนี้ โอเค เดี๋ยวไอ้พวกนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ขายนะ แวะฝากตังก่อน ตังในตัวมีค่อนข้างเยอะนะ ฝากสัก หนึ่งหมื่นหนึ่ง <laughs> ทำไมมันมีน้อยจังวะ <laughs> เนื่องจากตอนนี้ผมอยากขึ้นเบ็ดเลเวลหกครับ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยชอบในการตกปลามากๆเลยครับ ผมรู้สึกว่ามันเล่นชิลดีนะ คือเราสามารถตกตรงไหนก็ได้ที่มีน้ำ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ มัน <laughs> มันคนละอย่างนะครับ <laughs> ติดตลก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมต้องมาฟาร์มเหมือง ผมว่าเราน่าจะฟาร์มได้เยอะเลยแหละ เพราะว่า รถเรามันสามร้อยโลเลยนะครับ ผมว่ามันไม่ใช่ว่ะ มัน มันแปลกๆ มันแปลกๆครับ คือมันฟาร์มนานมากเลยนะ คือมันขุดครั้งนึงเนี่ยมันได้แค่หนึ่งอันแค่นั้นเองนะครับ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมแบบเหมืองไม่มีใครเลย มันคือยังไงวะ คือวันนี้มันมันไม่คูณหรอ คือเมื่อกี้ที่ผมไปลงเหมืองมาเนี่ย ผมลงแค่สองชุดแค่นั้นเองนะ ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบก้อนนะครับ แต่หนึ่งร้อยหกสิบก้อนที่ได้มาเนี่ยใช้เวลานานมากเลยนะ เพราะว่ามันขุดหนึ่งครั้งเนี่ยมันได้แค่หนึ่งอัน ครั้งก่อนที่เรามาขุดเนี่ยมันได้ตั้งสองอันเลยนะครับ ผมเลยได้เปลี่ยนแนวการฟาร์มนะครับ ก็คือผมเนี่ยจะไปเลี้ยงวัวนะ และนี่ผมได้มาแวะซื้อวัวนะครับ แล้วก็อาหารซื้อไปเต็มตัวเลยนะครับ พอซื้อของเสร็จสับเนี่ยผมเลยไม่รอช้านะครับ พอมาถึงที่ฟาร์มวัวเนี่ยก็ไม่ได้สนใจใครนะครับ ปกติผมก็ไม่ได้สนใจใครอยู่แล้วนะ <laughs> จะพูดทำไมวะเนี่ย คือผมไปดูราคามาแล้วนะครับ ราคาวัวเนี่ยเขาจะปรับเป็นชิ้นละแปดร้อยเลยนะ มีผลเที่ยงคืนเป็นต้นไป ตอนนี้ทุกคนงงแล้ว เอ้ยพี่มึงพูดถึงเรื่องอะไรวะพี่ อ่ะมาเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง นี่เห็นปะเขาประกาศว่างานประจำอาทิตย์เหมือนเขาจะอัปเดตทุกอาทิตย์หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มองลงมาข้างล่างเนี่ยงานที่ปรับราคาขึ้นเนี่ยจะมีงานปลานะ งานเบ็ดปลา แล้วก็จะมีงานวนรอบเมืองจะเพิ่มเป็นพิเศษ แล้วก็ราคาวัวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ผมพูดอธิบายงงปะเอาง่ายๆ เอาง่ายๆเลยนะครับเขาปรับราคาขึ้นนะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ บางอย่างเนี่ยก็ปรับราคาลงก็มีเหมือนกัน ในระหว่างนี้เราก็ฟาร์มฟาร์มรอเลยแล้วก็ไปขาย แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ต้องรอดูนะครับ ตอนเที่ยงคืนนะ ตอนรีตอนเที่ยงคืนนะครับ เราดูกันอีกที ถ้าเห็นว่าเขาจะปรับราคาเอ่องานเบ็ดขึ้นด้วยนะครับ ก็เราต้องไปตกปลากันแล้วปะทำไมผมไม่เห็นผู้ชายแล้ววะเห็นแต่สาวๆนะ อ๋อมีอยู่คนนึงครับ โอเคโอ้สองนี่หว่า ก็เหมือนที่เรารู้กันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะปรับราคาเบ็ดขึ้นนะ คนที่ชอบตกปลาอย่างผมเนี่ยจะเหลืออะไรล่ะครับ ยาวไปเลยครับค่ำคืนนี้ โอ้ย ได้ห้าตัวเลยเหรอ เอ่อมันเก็บได้ปะ เก็บปลาไม่ได้ เอ้ยถ้าสมมติว่าผมตกอีกเนี่ยแล้วมัน <laughs> แล้วมันได้ตัวไอ้สีแดงอ่ะกระเป๋ากระเป๋ามันจะเต็มหรือว่ามันจะทะลุขึ้นไปเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออแหลกแหลกแหลกโอ้โหแหลกแหลกเลยมันหน่วงอ่ะอันนี้ได้ขยะเนี่ย <laughs> ทรงนี้ ทรงนี้ขยะครับ คือผมรู้เลยอันไหนที่มันแบบง่ายๆเนี่ยเห็นปะ แต่ถ้าเกิดว่ามันแบบมันดึงขึ้นดึงลงแบบเร็วๆอะไรเงี้ยมันจะได้ตัวแบบดีๆทำไมได้แต่ขยะวะอุ้ยอุ้ย โอ้โห มาเร็วแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัว ตะกี้น่าจะเป็นปลาปลาตัวละหมื่นนะตาเอ็มม่วงๆอ่ะ แต่โอ้โหใครจะไปทันวะ เปิดตัวมันคือแบบพุ่งสูงไปเลยอะ หรือว่าเบ็ดเรามันยังแบบเลเวลต่ำอยู่วะเราไปทำเบ็ดให้มันแบบ เลเวลสูงกว่านี้ไหม แต่มันต้องลงเหมืองนะ <laughs> คือเหมืองตอนนี้มันขุดได้แบบครั้งละหนึ่งอะครับแต่เที่ยงคืนเนี่ยเขาจะปรับราคาไอตัวปลากระป๋องขึ้นนะเป็นกระป๋องละห้าร้อย สามร้อยรอบผมยังไม่เคยฟาร์มรอบเมืองนะไม่รู้ว่ามันไหนๆเราก็มีบัตร auto นะผมว่าจัดเลยแล้วกันนะครับถ้าสังเกตเนี่ยเวลาตอนนี้ก็คือสี่ทุ่มนะครับผมเนี่ยยังไม่ได้นอนเลยนะอีกอย่างเนี่ยวันนั้นผมเพิ่งตัดคลิปไปด้วยนะครับเป็นวันเดียวกันนะที่ผมลงคลิปนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้ อี พี หน้ามันมีเร็วๆ